สวัสดีครับมิตรรักแฟนบอลที่รักทุกท่านครับพบกับการวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลในช่วงกลางสัปดาห์ประจำวันพุธที่ 5 เมษายน ฟุตบอลที่ยุโรปยังมีฟุตบอลถ้วยรวมทั้งลีกหลักอย่างพรีเมียร์ลีกให้ได้ลุ้นให้ได้เชียร์กันนะครับพรีเมียร์ลีกของอังกฤษมี 2 คู่ครับแข่งตี 2 1ใน 2 คู่เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกับเบรนท์ฟอร์ด
ที่เด็ดทุกแมตช์ @AD888
ก็อยู่ครึ่งบนของตารางด้วยกันทั้ง 2 ทีมนะครับหลังจากที่สเปอร์เสมอกับเอเวอร์ตันเมื่อคืนวันจันทร์ทำให้อันดับของแมนยูเวลานี้อยู่ที่ 5 ก่อนแข่งนะครับมีคะแนนเท่ากับนิวคาสเซิลและก็สเปอร์เป็นรองที่ผลต่างประตูได้เสียส่วนเบรนท์ฟอร์ดอันดับ 7 ครับก็ยังมีลุ้นพื้นที่ทั่วยุโรปอยู่ผลงาน 28 นัด 43 คะแนนถือว่าเป็นทีมเล็กที่ทีมใหญ่ๆจะประมาทไม่ได้เลยโดยเฉพาะแมนยูเองนะครับนัดแรกเจอกันนี่เบรนท์ฟอร์ดถล่มแมนยูแบบเหลือเชื่อครับแมนยูไปเยือนโดนไป 4-0 นะครับก็เป็นกระแสในโลกโซเชียลเลยนะครับแมนยูแพ้ทีมเล็กอย่างเบรนท์ฟอร์ดถึง 4 ประตูนะครับโดยเงื่อนไขของแมนยูถ้าชนะมีโอกาสขึ้นไปเป็นที่ 3นะครับจะแซงสเปอร์ที่แข่งมากกว่ารวมทั้งนิวคาสเซิลที่แข่งพร้อมกันนิวคาสเซิลถ้าสะดุดเสมอหรือแพ้เวสต์แฮมและแมนยูชนะแมนยูจะกลับไปเป็นที่ 3นะครับแต่ว่านิวคาสเซิลก็โอกาสดีอีกเหมือนกันเพราะว่าเล่นในถิ่นเจอกับเวสต์แฮมท้ายตารางนะครับดูจากผลงานเมื่อฤดูกาลที่แล้วแมนยูเหนือกว่านะครับเพิ่งจะมานัดแรกของฤดูกาลนี้ปีที่แล้วนี่ชนะทั้งไปกลับทำได้นัดละ 3 ประตูเลยนะครับโดยผลงานโดยรวมของทั้ง 2 ทีมนะครับแมนยูเพิ่งสะดุดแพ้นิวคาสเซิลในการไปเยือนนะครับก่อนหน้านั้น 4 นัดทั้งถ้วยยุโรปทั้งพรีเมียร์ลีกและก็ FA ครับไม่ผิดพลาดเลยขณะที่เบรนท์ฟอร์ดเหลือรายการเดียวก็คือพรีเมียร์ลีก 5 นัดหลังสุดมีสะดุดแพ้เอฟเวอร์ตันในการไปเยือนที่เหลือชนะ 2 เสมอ 2 2 นัดหลังนี่เสมอทั้ง 2 นัดนะครับต่อเลสเตอร์รวมทั้งไบรตันนะครับก็ยังอยู่ครึ่งบนของตารางนะครับแมนยูนัดนี้ยังจะไม่ได้ใช้งานคาเซมิโร่ที่ติดโทษเป็นนัดที่ 3นะครับติดโทษห้ามแข่งแล้วก็มีผู้เล่นเจ็บอย่างกามาโชเอริกสันรวมทั้งวานเดเบกส่วนเบรนท์ฟอร์ดของโทมัสแฟรงค์ไม่ค่อยมีผลได้อย่างไรนะครับแถมยังได้อีวานโทนี่ที่ติดทีมชาติอังกฤษแล้วนะครับในช่วงฟีฟ่าเดย์เป็นดาวซัลโวอันดับ 3 ทำไป 17 ประตูเป็นกำลังสำคัญในการไล่ล่าทำประตูเหมือนเช่นเคยนะครับเปรียบเทียบดูขุมกำลังผู้เล่นแล้วแมนยูยังไงก็เหนือกว่าบรรยากาศก็ดีกว่าเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับยังไง เชื่อว่าเทนฮากที่ต่อสัญญาไปอีกยาวๆกับแมนยูไม่ว่าแมนยูจะเปลี่ยนเจ้าของก็ตามนะครับเมื่อไหร่แมนยูจะเปลี่ยนเจ้าของแต่ว่าเทนฮากยังอยู่ได้นะครับเงื่อนไขเป็นอย่างนั้นก็ทำให้มีความตั้งอกตั้งใจในการทำงานพาทีมติด top four ให้ได้นะครับแล้วก็ยังลุ้นแชมป์ทั้งยูโรปาลีกแล้วก็เอฟเอคัพที่เข้าถึงรอบรองวันนี้มองไปที่แมนยู3คะแนนครับชนะ1ประตูก็ไม่เสียหายแต่ว่าถ้ามากกว่านั้นเป็นโบนัสแมนยูคว้า3คะแนนแล้วก็ขึ้นไปอยู่อันดับ top four ได้สำเร็จครับ
ที่เด็ดทุกแมตช์ @AD888
อีกคู่หนึ่งไปที่สเปนครับเป็นฟุตบอลถ้วยศึกโกปาเดลเรย์รอบรองชนะเลิศนัดที่2 ทีมยักษ์ใหญ่เจอกันนะครับบาร์เซโลนาพบราชันชุดขาวเรอัลมาดริดโดยที่นัดแรกบาร์ซ่าบุกไปเฉือนชนะ 1-0 นะครับรอบรองเล่นระบบเหย้าและเยือนได้ประตูจากการทำเข้าประตูตัวเองของมิลิเตากองหลังของมาดริดนะครับฤดูกาลนี้เจอกันเป็นนัดที่ 5 แล้วนะครับ4นัดก่อนหน้านี้ในลาลีกาเล่นครบ2นัดแล้วผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะในการนี้นัดแรกบาร์ซ่าบุกไปชนะแล้วก็มีซุปเปอร์คัพบาร์ซ่าเอาชนะได้ 3-1 เรียกว่าเจอกันในฤดูกาลนี้ผู้เล่นนี่แทบจะจำกลิ่นเหงื่อกันได้เลยนะครับผลงานในลาลิก้าเวลานี้บาร์ซ่าแทบจะเป็นแชมป์แบเบอร์นะครับมาดริดคู่ปรับตลอดกาลอาจจะยอมไปแล้วเพราะว่าเล่นไป 27 นัดเท่ากันบาร์ซ่านำอยู่ถึง 12 คะแนนดูแล้วทีมของชาบีไม่น่าจะผิดพลาดกับการกลับมาเป็นแชมป์ลาลิก้านะครับส่วนมาดริดก็มุ่งไปที่ทั่วยุโรปครับ UCL ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดหรือว่าถอยหลังไปมากกว่า 5 นัดนี่บาร์ซ่าไม่มีสะดุดเลยเอาเฉพาะ 5 นัดหลังสุดนี่ก็ชนะรัวๆเลยนะครับแล้วก็มีเสียประตูแค่ลูกเดียวนัดล่าสุดนี้ชนะเอลเช่ในการไปเยือนถึง 4-0 ส่วนมาดริดแม้ว่าจะผลงานดีแต่ว่าก็คะแนนในลาลิก้ายังตามห่างๆแถมยังมีแพ้ด้วยนะครับนอกจากแพ้ในนัดแรกของรายการนี้ไปเยือนบาร์ซ่า2นัดก่อนหน้านี้ก็แพ้ในลาลิก้าแพ้ไป 1-2 แต่ว่าล่าสุดนี่ถล่มมายาโดลิด 6-0 เบนเซม่าก็แฮตทริกนะครับเป็นดาวซัลโวของทีมในเวลานี้ก็ยังเป็นกำลังสำคัญนะครับส่วนบาร์ซ่าชาบีมีแนวรุกที่ครบเครื่องคือสามารถทำประตูได้หลากหลายนะครับเลวานดอฟสกี้นั้นเป็นตัวหลักอยู่แล้วนะครับคนอื่นๆก็มีเดมเบเล่มีอันซูฟาติกับเฟรันโตเรสที่มีข่าวว่าอาจจะต้องย้ายทีมหลังจากจบฤดูกาลนี้นะครับแล้วก็ยังมีราฟินญาอีกคนหนึ่งแม้ว่าบาร์ซ่าจะมีปัญหาเรื่องหนี้สินแต่ว่าชาบีแล้วก็บอร์ดบริหารก็ยังเล็งผู้เล่นใหม่ๆเข้ามาเสริมทีมต้องดูว่าจะมีใครเข้ามาบ้างในฤดูกาลหน้านะครับด้านกลางกาบี้ก็กลับมาได้แล้วรวมทั้งเฟรงกี้เดยองนะครับเกไซก็มีโอกาสที่จะได้ลงเล่นในฟุตบอลถ้วยนะครับขณะที่อันเชลติก็น่าจะฮึดสู้เพื่อลุ้นอีกแชมป์หนึ่งนะครับพลิกสถานการณ์ที่ตามหลัง 0-1 ในผลรวมนะครับถ้า บุกมาชนะได้ก็มีโอกาสนะครับแต่ต้องชนะมากกว่า 1 ประตู ถึงจะได้ผ่านเข้าไปเล่นในรอบชิงนะครับเบนเซม่าฤดูกาลนี้ 14 ประตูนะครับแต่ลงน้อยหน่อยเพราะว่ามีการบาดเจ็บยังมีวินิซิอุสจูเนียร์เหมือนเดิมนะครับแล้วก็อาเซนซิโอรวมทั้งโรดริโกเกมก็สนุกเลยครับเรียกว่าทันเกมรู้ทันกันเพราะเจอกันเป็นนัดที่ 5 แล้วก็ฤดูกาลก่อนก็เคยปะทะกันมาอย่างโชกโชนอยู่แล้วนะครับยังมองไปที่ความลงตัวของเจ้าถิ่นบาร์เซโลนาจะเล่นสบายหน่อยเพราะว่ามีตุนไว้ 1 ประตูนะครับเสมอก็ได้เข้าชิงแพ้ก็อย่าให้เกิน 1 ลูกแต่ว่าคงไม่ถึงกับแพ้นะครับเพราะว่าในลาลิก้าเล่นเป็นเจ้าถิ่นก็เอาชนะมาแล้วนะครับมองไปที่ผลเสมออาจจะพอมีทางเป็นไปได้นะครับบาร์ซ่าก็ต้องยึดความเหนียวแน่นเอาไว้นะครับชาบีแต่ว่าถ้าเลือกทีมชนะยังมองไปที่ทีมเจ้าถิ่นครับเจ้าถิ่นบาร์เซโลนามีโอกาสเอาชนะได้ทั้งไปและกลับผ่านเข้าชิงฟุตบอลถ้วยได้สำเร็จเป็น2คู่นะครับในการวิเคราะห์วิจารณ์ประจำวันพุธกลับมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไปขอให้ทุกท่านโชคดีครับ